ในแง่ของการใช้งบประมาณนะล่าสุดในสำนักงบประมาณนะครับ บอกว่าหลังมีพระราชกฤษฎีกายุบสภาผู้แทนราษฎรเนี่ยสำนักงบเขาก็ทำหนังสือเวียนไปยังทุกหน่วยงาน เพื่ออธิบายถึงขั้นตอนการดำเนินการที่เบิกจ่ายใช้งบประมาณในช่วงรัฐบาลรักษาการนะครับ ก็คงจะออกเร็วๆนี้ก่อนที่จะมีการประชุมครม.ในวันที่สิบหก ส่วนการใช้งบประมาณเพื่อดำเนินการโครงการต่างๆที่สำคัญเช่นเรื่องชายแดนเรื่องการช่วยเหลือเยียวยาผู้ประสบภัยน้ำท่วมจะไม่มีปัญหาซึ่งการดำเนินการใช้งบต่างๆในช่วงรัฐบาลรักษาการเนี่ยนะครับคือถ้าไม่แน่ใจเนี่ยรัฐบาลเขาก็จะถามไปยังกกตนะฮะจะถามไปยังกกตเช่นจะเพิ่มงบให้กับกองทัพ นะอาวุธหาต้องไปหาซื้อใหม่อย่างงู้นอย่างนี้อย่างนั้นเนี่ยนะครับ ทำได้แต่ต้องถามกกตก่อนเพราะมันเป็นช่วงเลือกตั้งนะครับถ้ากกตพิจารณาแล้วว่ามันไม่ใช่เป็นเรื่องของการหาเสียงทางการเมืองก็คงจะไม่มีปัญหาอะไรนะฮะทีนี้มาดูประเด็นสำคัญ เรื่องยุบสภานะ ไล่ให้ฟังแบบนี้สั้นๆเมื่อวานนี้มีการประชุมรัฐสภาก็คือประชุมร่วมระหว่างสสกับสวนะครับเป็นการเปิดประชุมสภาสมัยวิสามัญนะสมัยวิสามัญเพื่อพิจารณาเรื่องของการแก้ไขรัฐธรรมนูญนะฮะ เมื่อวานนี้เนี่ยเขาก็เป็นการพิจารณาวาระสองนะฮะวาระสองก็คือว่าคณะกรรมาธิการวิสามัญเนี่ยพิจารณาร่างแก้ไขรัฐธรรมนูญเนี่ยก็คือแก้มาตราสองห้าหกซึ่งว่าด้วยวิธีการ แก้รัฐธรรมนูญเนี่ย เขาก็ นำ ร่างที่สรุปกันแล้วมีมติของคณะกรรมาธิการแล้วมานำเสนอต่อรัฐสภาว่ารัฐสภาเนี่ยเห็นด้วยกับร่างของคณะกรรมาธิการหรือไม่นะครับปรากฏว่ามันมีประเด็นหนึ่งนะครับที่ เป็นความเห็นแตกต่างกันนะฮะ นั่นคือ ร่างของคณะกรรมาธิการวิสามัญเนี่ยเขาเสนอให้ตัดนะไอ้สองห้าหกทับยี่สิบแปดเนี่ยนะครับเขาเสนอให้ตัด อำนาจของ วุฒิสภานะครับที่ว่ารัฐธรรมนูญจะผ่านเนี่ยจะต้องใช้อำนาจของอาจะต้องใช้เสียงของวุฒิสภาหนึ่งในสาม นะเขาให้ตัดส่วนนี้ไปแปลว่าอะไรแปลว่าไม่ต้องใช้เสียงของวุฒิสภานะ ปรากฏว่าที่ประชุมรัฐสภาเนี่ยนะครับซึ่งก็รวมทั้งสสสวเนี่ยโหวต ผลปรากฏว่าไม่เห็นด้วยกับร่างของกรรมาธิการวิสามัญเนี่ยสามร้อยสิบเสียงเห็นด้วยสองร้อยเก้าสิบก็แปลว่าร่างนี้ไม่ผ่าน ไม่ผ่านครับ นะเพราะอะไรเพราะว่าแน่นอนครับสวเนี่ยนะคุณจะไปขอเสียงเขาแต่คุณไปตัดอำนาจเขาเนี่ย เขาจะยกมือให้คุณเหรอ ถูกไหมครับ เสียงสวส่วนหนึ่งบวกกับเสียงของพรรคภูมิใจไทยและพรรคกล้าธรรมนะก็โหวต ไม่เห็นด้วย เพราะฉะนั้น เสียงส่วนใหญ่ของที่ประชุมรัฐสภาเมื่อคืนนี้เนี่ยก็คือตีตกไปพอตีตกไปปุ๊บเนี่ยพรรคประชาชนก็รู้สึกแบบเฮ้ยไม่ได้ดิแบบนี้นะเพราะสิ่งที่พรรคประชาชนต้องการ นะเอ่อก็คือการเดินหน้า เขียนรัฐธรรมนูญใหม่เพราะจะเขียนใหม่เนี่ยต้องไปแก้วิธีการแก้ก็คือมาตราสองห้าหกให้เป็นดั่งใจตัวเอง นะครับ ก็เลยมีการเรียกสสของพรรคตัวเองเป็นการด่วน เพื่อจะ ล่ารายชื่อลงชื่อกันยื่นญัตติอภิปรายไม่ไว้วางใจนายกรัฐมนตรีนะเพราะอะไรเพราะว่าถ้ายื่นปุ๊บนะ เอาแบบยังไม่ต้องเถียงกันก่อนนะยื่นปุ๊บเนี่ยมันจะทำให้คุณอนุทินเนี่ยในฐานะนายกรัฐมนตรีเนี่ย ใช้อำนาจยุบสภายุบสภาไม่ได้นะแม้ว่าจะมีข้อถกเถียงกันในเชิงกฎหมายก็แล้วแต่ว่าเฮ้ยไม่ใช่ยื่นปุ๊บแล้วยุบไม่ได้เลยมันต้องรอการตรวจสอบอะไรเอาว่ากว้างๆไว้ก่อนว่าเขาก็เล่นเกมนี้นะฮะ ปรากฏว่า คุณอนุทินในฐานะนายกรัฐมนตรีเนี่ยนะครับซึ่งบอกมาก่อนหน้านี้แล้วว่า ร่าง ไว้หมดทุกตัวอักษรแล้ว นะร่างไอ้หนังสือที่จะทูลเกล้าขอทูลเกล้าพระราชกฤษฎีกายุบสภาเนี่ยร่างไว้หมดแล้วแค่ใส่วันที่เฉยๆ นะก็มันก็ชิงไหวชิงพริบกันปรากฏว่า ฝั่งรัฐบาลเนี่ยนะครับเดินเกมได้รวดเร็วกว่านะครับเมื่อคืนนี้ก็มีข่าวแต่ช่วงดึกๆแล้วว่าคุณอนุทินเนี่ยนะครับได้ ดำเนินการเรื่องยื่นขอ ทูลเกล้าไปแล้วนะครับเรื่องพระราชกฤษฎีกายุบสภาและคุณอนุทินเองก็โพสต์ด้วยนะครับว่า โพสต์ เฟซบุ๊ก ส่วนตัวของคุณอนุทินนะครับว่าผมขอคืนอำนาจกลับไปยังพี่น้องประชาชน นะอันนี้ก็ชัดเจนว่ายุบสภาแล้วเช้าวันนี้ตีห้านะครับร่างพระราชกฤษฎีกายุบสภาเนี่ยครับก็ โปรดเกล้าลงมาแล้วก็ประกาศในราชกิจจานุเบกษาก็เป็นอันว่านะพรรคประชาชนนี้ก็ กินแห้วไปอีกรอบหนึ่งสภาตอนนี้ยุบเรียบร้อยนะครับ